อุ้ยป้าแม่แม่ปิ้งเด้อมื้อนี้ ครับใส่จัมโบ้ครับผมรุ่นสามนิ้วเลยเนาะ นี่เลยครับใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งว่ะ
คือใหญ่แรง
ครับสวัสดียามเช้าครับผมเช้านี้ก็สิออกไปยามเบ็ดเลยครับพอดีผมกำลังตื่นนอนนะครับ วันนี้ตื่นสวยครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งไอ้ผลงานเมื่อคืนครับ พอดีผมเอาไอ้ปลาเลยครับจากเฮือนใหญ่เฮือนน้อยเลยครับมาไว้เฮือนใหญ่เลยพี่น้อง ต้องเอามาเทกันนะครับเพราะว่าเวลาเฮาสิถือไปยามไปนี่ได้พี่น้องมันสิสะดวกในการถือครับผมเดี๋ยวเฮาเทปลาตัวนี้เลยก็เดี๋ยวออกไปยามเบ็ดเลยนะพี่น้อง น่าสิถือได้ครับเพราะว่าผมเห็นปลามัน ไอ้เสียงสวบเสียงนี่เลยครับเมื่อคืนนี้หลายได้พี่น้อง ปลาถึกฝนนี่หาวครับผมเล่นกินเบ็ดแซวสะเลยนะครับเดี๋ยวผมสิเทปลาเลยครับผลงานกับของหนึ่งเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเรามาเทปลากันนะพี่น้อง กับตัวนี้เป็นผลงานในปลาเมื่อคืนครับผม ครับใส่งามๆไม่ได้พี่น้องปลาดุกนี่เอา <laughs> ไห้ ผลงานกับประมาณโลกลัวๆเลยครับตัวนี้เป็นปลาที่ผมยำหลบเดียวเลยพี่น้อง นี่แหละครับ ปลาดุกใส่เป่งๆครับผม ครับตัวนี้ดุกดุกอุ้ยเลยพี่น้องหรือว่าดุกหน้าครับผมนี่ ใส่งามๆครับผัดเผ็ดนี่หมดเท่านั้นได้พี่น้อง <laughs> ทอดกรอบๆแล้วก็เอาไปผัดเผ็ดนะครับผมมักเลยพี่น้อง ครับตัวนี้ก็เอียนที่ผมตกได้เลยครับเดี๋ยวสิเอาเก็บใส่โอ่งไว้เลยพี่น้องนี่ผลงานเมื่อคืนนี่ก็เท่านี้เลยครับเดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งไอ้ผลงานตอนเช้าครับผม ไป นี่เลยครับดึงจนเบ็ดกองหักเลยเด้อพี่น้องนี่ ตัวนี้น่าสิเป็นเอียนครับผมเลยเห็นเนาะลักษณะการกินได้ไหมดึงม้วนแล้วก็ ดึงเข้าคางกระเทนะครับเบ็ดกระหักครับผม เพราะว่าหมองที่ผมใส่ค่อนข้างที่สิหกครับ แหม <laughs> มีลุ้นเลยได้อพี่น้อง ไปเดี๋ยวลุยต่อมา อ้าว นี่ก็ยังมาทันเห็นหัวโตด้วยพี่น้อง ครับเฮียเกี่ยงมันดิ้นเลย เอามาเบิ่งฟังพี่เบิ่ง ฟังข้างหน้าเฮานี่เป็นยังไง ครับ หอยอยู่เด้อพี่น้องจะจักสิอยู่บน เอาอีกแล้ว ครับบ่อยู่เลยพี่น้อง นะครับ ไม่ขาดปากละมั้ง กับห้อยเกี่ยวอยู่เด้อพี่น้องแต่จักสิอยู่บ่เพราะว่ามันบ่เห็นมันดิ้นเด้อครับ อยู่บ่โอ้โหขาดปากอีกแล้วอ้วนปลาดุกได้นี่ ครับน่าสิเป็นปลาดุกได้อพี่น้องนี่ลักษณะนี้เนี่ยเห็นบ่ เสียดายเด้อพี่น้องเบิ่งอ่ะห้อยพันนะครับ เนาะ
อืม
นี่เลยครับเบิ่งห้อยพันเด้อพี่น้อง เสียดายครับผม น่าสิเป็นปลาดุกนะครับนี่ เบิ่งอ่ะ ม่วนอุ้มลุ่มเลยเด้อครับนี่ มาสายผุดบ่วะเนาะ ผมยามรอบเดียวน้ำนี่เลยได้พี่น้องกลางคืนนี่ ถ้าว่ายามสองรอบนี่บ่แน่ครับผม กลับลำได้พี่น้อง ครับปลาดุกมันชอบพันไว้ที่เลยครับนี่ ไอ้ปลาไปให้แม่แล้วเว้ย <laughs> เอาไปให้แม่เด้อ นี่ครับ อ้วนตึ๊บเลยน่ะน้าอ้วน
อืม
เอา มีแต้มให้พี่น้องเห็นแล้วเด้ครับ เสียดายครับผมหลังนั่นน่ะน่าสิใส่งามๆอยู่ดอกครับเห็นมันม่วนคักเลยพี่น้อง ครับใส่สวยๆมาเอาของมา <laughs> คนหน่อยได้ถือกล่องแล้วเด้อพี่น้องเอา ไป อ่าพายของปิดไว้อย่าให้มันออกนี่นะครับปิดจังซี่เลยเออ อู้ ถ้าขิงหน่อยว่าอ้วน นี่จำมาให้เขาปิดเลยอุ้ยทึกทึกมามา
ไปเหรอ
<laughs> นี่เลยครับปลาเข็งเลยพี่น้องเอิ้งอ่ะอ้วน
ฟ้าคือตัวใหญ่
ยังวะ
สาเฮาที่เนาะออกมา
ปลาเข็งมันออกแล้วนี่จากสระจากนี่เลยพี่น้องใส่จัมโบ้เลยอ่ะ <laughs> ใส่ซีพีเลยเนาะนี่ กับตัวนี้เป็นปลาเข็งหน้าได้พี่น้อง โมเมนปลาเข็งเลี้ยงปลาเข็งนี่เลยครับนี่ ครับเนี่ยขึ้นเข้าครับผม <laughs> ขอคนละหนึ่งไลเลยพี่น้อง <laughs> เอาตรงมาให้ของเอาของมาวะ มันเอาขี้มาปลดนี่กินลึก โอ้เมย์ใหญ่ให้น้องอ้วน นี่เลยครับถ้าชอบก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เลยครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เลยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ ทำคลิปต่อๆไปครับผมมาเอามา นักบ่ <laughs> โอ้ยหลังนี้มันมาเบิ่งมันไปยกไอ้หลังที่บ่ถึกป่า ไหนเอาครีมมาพี่อ้วนสิปลด ครับมีครีมก็ง่ายเลยพี่น้องในการอุ้ยเป็นงาจนมันหายนะนี่ อ่า <laughs> อ่านด้วยอ่อนว่าเลย สปริงหายน่ะ นี่ครับมีครีมปลดง่ายง่ายเลยพี่น้องนี่ครับ
บ่หายได้เห็นถือบ่เซา
ได้ บ่ <laughs> เอาเป็นหยังดอกได้ไปอ่อนหามาใส่ไหม
อะไรเขา
สิถือบ่ ไป
น่า
อู้เสียงพอได้ลำแห้งอู้อ้วนมาเบิ่งคันนี้อ้วน คันเมียนอีกโอ้นี่เอียนเด้อนี่ดึงจังซี่นี่ มาเบิ่ง เร็ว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  จดเด็ดได้พี่น้อง ว่าหักไก่มันอยู่เลยครับถ้าดึงจังซี่ได้พี่น้อง โอ้ ผมว่ามันเอียนอีกแล้วนี่กันไปสีได้พี่น้องนี่เห็นเนาะ ดึงแล้วก็ดึงเข้าคางไปสินะครับมุดเข้าปลาน่ะ ผมว่าถ้าปลามันคือสิบ่ดึงจังซี่เลยครับ นี่ครับ น่าสิเป็นเอียนได้พี่น้อง ดึงกับกองเข้าคางกระเทนะครับ เบิ่งว่าเสียทรงเบ็ดหมดเลย ไป ไปถือของ โอ้เบื้องหลังนี่ไม่อ้วนกองอีกแล้วนี่ ยังให้บ่ได้ โอ้
อยู่บ่
เป็นเอียนน่ะบ่ มันมักดึงมุดลงแล้วก็กองอ่ะ งานนี้นี่เมื่อคืนนี่เสียงปลาคอใหญ่สวบเลยพี่น้องปั๊บนะครับ เบิ่งว่า อยู่บ่นี่มาลุ้นเบิ่ง อือหือดึงไปสีนี่ บ่น่าจะอยู่เด้อพี่น้อง นี่ครับ ฝีมือไปที่เอียนครับผม ขาดเบ็ดเลย อะดุก
ปลาหยัง
ดุกดุกดุกมามา <laughs> เอา ไอ้ อ่ำปลาดุกเลยน้อง ไอ้สวย นี่เลยครับเอ้ย ใจเย็นได้ละอึ๊บ <laughs> นี่เลยครับมาแล้วครับ สุดยอดเลยพี่น้อง เช้านี้ โอ้โหทองปองเลยวัน นี่เลยครับเบ็ดตาให้ฉลามดำเลยพี่น้อง โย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  เดี๋ยวผมต้องขีบดีๆนะพี่น้องนะ โอ้โหงามนะอ้วน
อืม
นี่เลยครับปลาหลายเลยพี่น้องปีนี้นี่อุดมสมบูรณ์ครับผม นี่ใส่งามๆเลยพี่น้อง สุดยอดครับผม อ่ะ ติดของมาเถอะดิ <laughs> โอ้ปลาถึกหลายหลังอยู่เลยพี่น้องแต่ว่ามันบ่อยู่นะครับ น่าจะเป็นเอียนเป็นนี่นะครับมันดึงเนี่ยพี่น้อง ดึงเข่าขางไอ้คางกระเทนะครับ แต่หน้าลุงวัดนะมีลุ่นก็น้องวาน่ะ เมื่อคืนน่ะปลาดุกไงน่ะ ตัวหนึ่งอ่ะ ไป มาทุกเลย คอใหญ่ๆคือบ่ลำให้พี่อ้วนวะ ครับ ตึงแงกๆๆเลยเด้อ กลับมาเบิ่งเด้อพี่น้อง ลำครับผมหลังนี่ อู้ย น่าจะเป็นปลาโคนะครับ เอาโอ้ บึงปลาเข็งว่ะอ้วน
เออ
ผมว่าเป็นปลาโคเลยพี่น้องนี่เลยครับอุ้ยป้าแม่แม่ปิ้งเด้อมานี่ ครับใส่จัมโบ้ครับผมรุ่นสามนิ้วเลยเนาะ นี่เลยครับใหญ่เลยพี่น้องบึ้งว่ะ
ก็ใหญ่แฮง
ปลาเข็งออกจากสาเฮาวะเนาะ นี่เลยครับความอุดมสมบูรณ์เลยพี่น้องถ้าว่ามีสระมีหยังแถวๆนี้เลยครับปลาเขาก็สิบื้นออกจากสระจากนี่เลยพี่น้อง ครับ ออกไปหาอยู่ในทุ่งนาพอหอดยามมากับเขาขึ้นเลยเนาะ อ่ะสุดยอดเลยพี่น้องวันนี้ คือวะหึคือวะ ฮะ คือวะ
เอามาจากซาดี
ฮะ
อืม
เพื่อนซื้อซื้อมาปลดปลา
อยู่บ้านไหน
หื
อยู่บ้านไหน
สตึกเด้ที่เราไปนั่นเด้ นี่ครับใส่ใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> สมโพธิแต่ลูกมันหลายเฮงเลยไม่อ้วน ลูกมันเต็มเลยนะรุ่นในนิ้วมือรุ่นนิ้วก้อยอ่ะไม่ว่านิ้วก้อยน้อยนึงน่ะเอา สี่ตู้เลยพี่น้องไอ้เดี๋ยวก่อนนี่ท่านปิดไปก่อนท่านเอาใส่ นี่ครับปลาเข็งไม่ได้ใส่ใหญ่ครับผม <laughs> โอ้โห หวานหวานครับผม อาปิดของ อู้ ปลาดุกใหญ่บ่อู้ ปลาหยังนี่ ฮะ ปลาหยัง หูจักปลาบ่นี่ปลาหยัง
อือหือ
ปลาเข็งจำไว้เด้อเด้อปลาเข็ง
เงาเลย
ฮะ หูจักปลาเข็งบ่ บ่แม่นปลาดุกสิกินนะสายนี้
เฮ้ยอยู่
อยู่บ่
เออ
ปลาหยัง
โอ้โห
ดิ้นอยู่บ่อู้ ปลาหยังอ้วนคือตายอู้เอียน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  เอียนเว้ย <laughs> ไปตุก หอยกินมันละเลย <laughs> นี่ครับเมื่อคืนก็ดึงยังสิเลยพี่น้องนี่
หรือเอียนมันคือมักดึงงอวะเนาะ
อยู่ครับผม นี่แหละเอียนมันสิดึงเข่าคางกระเทไปสิแหละ แต่ว่าบนเรือได้พี่น้อง เสร็จครับผม เสร็จหอยน่ะ <laughs> นี่ครับความอุดมสมบูรณ์ได้พี่น้องยังคือเก่าครับผมแถวบ้านผมนี่ แต่ว่าหน้าทุ่งนี่นี่ถ้าว่ามันแล้งมันก็เพิ่นก็มีน้ำคลองครับมีชลประทานได้พี่น้อง คลองก็อยู่ซ้ายพุ่นเลยครับ แล้งส่ำใดก็มีปลาได้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเอาน้ำคลองน้ำนี่เลยครับมา ปลามันก็ได้ไข่ได้ออกแม่เพลูกครับผม อือกินเลย ครับหอยหอยหอยปูมั้งนี่ครับกัดมัน
หัวจนอันนี้เลย
มาเก็บไว้ไปผัด
จะมาทำมือมืออี
อืม นี่เลยครับเมื่อกี้พี่น้องเป็นเล็งเปิดน้ำนะครับเลยเพราะว่าน้ำไหลครับผม เอ้ายกมามา <laughs> ป้ายังโอ้ โอ้ยเอาเอาดึงดึงดึงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางพี่คือปลาเข็งดำอะ ทางพี่คือปลาเข็งดำ
ตัวหน่อยนะเนาะ เอออยู่เอาดึง ดึง ครับเบ็ดเม็ดเลยเด้อพี่น้อง เอา ให้ <laughs> กินเล็กอีกแล้วนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ขันเบ็ดเพาะผูหมดแล้วนี่ หักเลยพี่น้อง อืมกินเล็กอีกแล้ว
เฮ้ยอย่าไปจก
จะเอาหอยไปให้แม่อีกนะ
บ้าน่ะมันมันไม่คนเหยียบ
นี่ครับ ใส่งามๆครับผม เขาบอกว่าตุกมาน้ำมันมันอ่ะ
เอาถึงเรียนมาได้นะ
อ๋อ ผลงานมื้อนี้บ่ขาดปนเด้อพี่น้องยามเช้าครับผม <laughs> อ๋อเบิ่งเบิ่งอ้วนปลาดุกสองแต้มปลาเข็งสี่แต้มก็ตัวนี้ ปลาเข็งสี่เอียนตัวหนึ่งเลยครับนี่เอา ถือว่าได้คือได้พี่น้อง กับเบ็ดผมก็ประมาณในสี่สิบหลังเลยครับ
เอา
พอดียามน้อยรอบพอได้พี่น้องถ้ายามใหม่จักสามรอบเลยครับ ปลาก็คือสิบ่หลุดเลยครับเพราะว่าเฮายามแค่รอบเดียวเลยพี่น้องส่วนมากนี่ครับปลามันสิ ถึกนะครับมันก็ดิ้นไปพันกอเขามันก็เฮ็ดให้ปลาเลยครับขาดปากเลยครับ ภาษาบ้านผมนี่เขาเอิ้นที่มันหลุดนะครับเขาเอิ้นขาดปาก ขาดปากหลายโพด <laughs> เห็นบ่ที่พ่อเว้านะ ได้ส่ำนี้ก็เอาแล้วเนาะอ้วน
อืม
เออเพราะว่าตอนกลางคืนนี่ได้ไปหลายเลยพี่น้องประมาณโลกว่าๆเลยครับ ยามเช้าได้ส่ำนี้ก็เอาแล้ว ครับถ้าชอบก็ฝากพี่น้องเลยครับ
อย่าลูกบ้าพูด
กดไลค์กดแชร์เลยครับ แล้วก็อย่าลืมเลยครับ กดติดตามได้ที่ช่องครัวบ้านผมเลยครับ แล้วก็สามารถติดตามผมกับโพ ได้อีกหนึ่งช่องทางเนี่ยพี่น้องทางเพจเลยครับเพจไอ้
เอา ให้จับอีก
ครัวบ้านผมแม่นบ่อ้วน พ่อลูกหาปลาได้พี่น้องก็สามารถเข้าไปติดตามไปกดไลค์กดแชร์กันได้ครับผม อ่ะในสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วเนาะ สำหรับคลิปไอ้ยามเบ็ดได้พี่น้องตอนเช้ากับเมื่อวานตอนเช้านี่ก็ฝนตกแห้งได้พี่น้องแบบที่พี่น้องเห็นเลยครับ ตกแบบ เบิ่มเบิ่มเบิ่มมากเลยนะครับทั้งลมทั้งฝนนะครับ ตกประมาณในชั่วโมงสองชั่วโมงเลยครับมันก็เบิดเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับอ่ะสวัสดีกล่องก่อน <laughs> ครับสวัสดีครับผม มา